คำว่าทหารอาชีพเนี่ยอย่างแรกเราเราเป็นทหารเราต้องคำนึงถึง หนึ่งก็คือประเทศชาติอธิปไตยเป็นหลัก
บนพื้นที่ขวานทองของประเทศไทยมีทหารไทยคอยปกป้อง วันนี้รายการ RTA TALK ดิฉันพันโทหญิงอนุสราขันนารัตน์มีโอกาสได้มานั่งพูดคุยกับหนึ่งในเจ็ดผู้บัญชาการกองกำลัง ซึ่งเป็นกองกำลังหนึ่งเดียวของภาคใต้ ท่านพลตรีอภินันท์แจ่มแจ้ง ผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรี สวัสดีค่ะ
ครับ
เริ่มต้นหัวข้อการพูดคุยวันนี้อยากจะให้ท่านเล่าถึงภารกิจของกองกำลังเทพสตรีให้พวกเราได้รับฟังกันค่ะ
ครับสำหรับกองกำลังเทพสตรีนะครับก็ รับผิดชอบ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็จะมีชายแดนติดต่อสองประเทศนะครับคือชายแดนไทยเมียนมาในพื้นที่ของจังหวัดชุมพร กับจังหวัดระนองแล้วก็พื้นที่ติดต่อชายแดนไทยมาเลเซียตั้งแต่จังหวัดสตูลไปถึงจังหวัดนราธิวาส แต่กองกำลังเทพสตรีเราเนี่ยเรารับผิดชอบปัจจุบันเนี่ยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกมอบให้เรารับผิดชอบเฉพาะจังหวัดสตูลกับจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็จังหวัด
ค่ะ
ยะลานราธิวาสเนี่ยมอบให้กับกองบังคับการควบคุมสุริโยไทยซึ่งจะขึ้นตรงกับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคสี่เพื่อให้การปฏิบัติงาน สนับสนุนกองภาคสี่ส่วนหน้าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับพันธกิจของกองกำลังนั้นเนี่ยเราก็ปฏิบัติตามพันธกิจห้าประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกนะครับคงเหมือนกับกองกำลังอื่นๆนะครับก็ตั้งแต่การลาดตระเวนเฝ้าตรวจชายแดนการเสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดนการสร้างความสัมพันธ์ดีกับประเทศเพื่อนบ้านและการปฏิบัติการในพื้นที่ระวังป้องกันนะครับซึ่งซึ่งก็คงเหมือนเหมือนกับทุกกองกำลังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ของเราเนี่ยจะเป็นกองกำลังเดียวที่รับผิดชอบสองประเทศคือทั้งไทยเมียนมากับไทยมาเลเซียครับ
ค่ะในส่วนของพื้นที่ที่อยู่ติดด้านไทยมาเลเซียค่ะ ทางกองกำลังเทพสตรีได้มีการวางแผนในการเตรียมกำลังในการระวังป้องกันอย่างไรบ้างคะ
สำหรับ ด้านไทยมาเลเซียครับจากความสัมพันธ์ ของเราทั้งสองประเทศทั้ง กองทัพบกไทยเองกองทัพบกมาเลเซียเนี่ยเรามีความสัมพันธ์อันดีนะครับ การการดูแลแนวชายแดนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เราก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการ เฝ้าตรวจในเรื่องของการลักลอบขนยาเสพติดซึ่งก็จะมีจากฝั่งไทยไปมาเลเซียแล้วก็การหลบหนีเข้าเมืองบ้างการของชาย ชาวเมียนมาซึ่งจะพยายามเข้าไปทำงานในมาเลเซียนะครับเราก็มีการตั้งจุดตรวจร่วมกันในการดูแลพื้นที่ตามแนวชายแดนซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ที่เรา
ค่ะ
ประสบผลสำเร็จในการดูแลชายแดนทั้งสองประเทศมีการ ตั้งจุดตรวจร่วมกันแล้วก็ มีการกำหนดระเบียบปฏิบัติประจำที่ชัดเจนนะครับว่าเดือนหนึ่งครั้งเราจะมีการลาดตระเวน สำรวจหลักเขตดูแลแนวชายแดน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็จะดูในพื้นที่ของ จังหวัดสงขลา
ค่ะ
ที่จะเราจะลาดตระเวนตามแนวชายแดนเป็นหลักนะครับ ซึ่งไอเนี้ยทำให้ ความหวาดระแวงระหว่างทหารมาเลเซียกับ ทหารไทยเราเนี่ยมันดีขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ยเราเราไม่ได้มามีการตั้งจุดตรวจร่วมกันเนี่ยเขาก็ยัง หวาดระแวงเรา
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยพอเรามีการตั้งจุดตรวจร่วมกำหนดรปจปฏิบัติงานร่วมกันเนี่ยความหวาดระแวงระหว่างสองกองทัพ ก็เป็นไปด้วยดีในระดับ ผู้น้อยที่ปฏิบัติงานนะครับระดับกำลังพลเราที่ปฏิบัติงานเนี่ยสำหรับระดับ
ค่ะ
อย่างหัวหน้าหน่วยเนี่ยเราก็มีการพัฒนาสัมพันธ์กันอยู่ตลอดเวลาระหว่างกองพันชายแดนฝั่งนู้นกับฝั่งเรานะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่า ปัญหาชายแดนของเราในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันเนี่ยน้อยมากครับ
ค่ะแล้วสองจุดสองพื้นที่ระหว่าง ติดชายแดนไทยมาเลเซียกับติดชายแดนฝั่งเมียนมาเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรคะในเรื่องของการดูแล
ทางเมียนมาก็จะมีชนกลุ่มน้อยนะครับซึ่งซึ่งเป็นกำลังที่เขาทางกองทัพเมียนมาเขาต้องต้อง ปราบปรามนะครับแต่ฝั่งมาเลเซียเนี่ยมันมีไม่มีกองกำลังในส่วนนี้นะครับทางทางเมียนมาเองเนี่ยเราก็
ค่ะ
ระดับความสัมพันธ์ในระดับพื้นที่เนี่ยผมคิดว่า ของเรากับของเมียนมาก็มีความสัมพันธ์อันดีกันเพราะว่าเราก็ให้การช่วยเหลือกองทัพเมียนมาโดยตลอดหากเขามีความต้องการที่ให้เราช่วยเหลือเราเราก็สนับสนุนเขาเวลาเรามีปัญหาอะไรเนี่ยเราบอกเขาเขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเราเรื่องปัญหาภายในของเขาในเรื่องของชนกลุ่มน้อยนั่นก็เป็นเรื่องเรื่องของของเมียนมาที่เขาต้องไปจัดการกันเองในในส่วนของเขาครับ
ค่ะ เรียกว่าไม่น่าหนักใจทั้งสองพื้นที่
ครับ
ค่ะสามารถดำเนินการลุล่วงไปได้โดยโดยดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วนอกจาก ภารกิจป้องกันประเทศแล้วอะค่ะของกองกำลังเทพสตรียังมีแผนในการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับมิตรประเทศทั้งสองประเทศอย่างไรคะ
ครับในส่วนของไทยเมียนมานะครับเราก็มีคณะทำงาน ชายแดนส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งไทยเมียนมาเนี่ยผม กองกำลังเทพสตรีเนี่ยมีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าโดยมีผู้การกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าเป็นประธาน คณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นร่วมกับผบ.ยุทธศาสตร์เกาะสอง
ค่ะ
อันนี้เราก็จะมีการ ประสานกันเวลาคนเมียนมามีปัญหาเราก็จะแจ้งเขา ถ้าคนไทยที่ไปทำงานที่มีปัญหาอะไรเขาก็จะแจ้งเราซึ่งเราก็จะอาศัยกลไกระดับ ส่วนท้องถิ่นเนี่ยร่วมกันร่วมกันแก้ปัญหา
ค่ะ
ซึ่งมันก็ผมคิดว่าส่งผลอันดีนะครับพอมีอะไรเราก็สามารถ พูดคุยกันได้แล้วก็ให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ ส่วนชายแดนไทยมาเลเซียเนี่ยเราทำงานผ่านคณะ กรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี ไทยมาเลเซียนะครับโดยโดยตัวผมเองเนี่ยก็เป็นประธานคณะทำงานทางบก อีกตำแหน่งหนึ่ง ซึ่งก็จะคุยในเรื่องของ งานทางทางบกโดยคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคเนี่ยเรามีคณะทำงานทั้งหมดหกคณะนะครับคณะทำงานทางบกก็เป็นหนึ่งในหกคณะซึ่ง
ค่ะ
การประสานงานระหว่างเรากับมาเลเซียก็ ดีนะครับถ้ามันมีปัญหาที่มันมันมันมากขึ้นหรือว่ามีอะไรปัญหาอะไรที่ไม่เกี่ยวกับในเรื่องของกำลังทหารเนี่ยเราก็จะแจ้งไปทางคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคซึ่งเขาก็จะคุยกับคณะกรรมการส่วนต่างๆเพื่อให้แก้แก้ไขปัญหาต่างนั้นซึ่งมันจะไม่มันจะต่างกับของของไทยเมียนมาครับ
ค่ะ อืมแล้วในส่วนของเอ่อในโลกยุคปัจจุบันนะคะมีการนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ในระบบของความมั่นคงมากขึ้นอยากจะทราบว่าในส่วนของกองกำลังเทพสตรีเองเราได้มีการวางแผนหรือว่าเตรียมการใช้อย่างไรบ้างคะ
ในในส่วนของเราเนี่ยการการใช้ เอ ไอ เนี่ยเราเราเอาเข้ามาช่วยในเรื่องการ ตรวจจับนะครับโดยเราเราเราใช้ปัจจุบันเนี่ยตามแนวชายแดนเราส่วนใหญ่เราก็ มีทั้งระบบใช้ ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิด
ค่ะ
นะครับในส่วนของ เซ็นเซอร์ในการตรวจ ข้ามแดน โดยโดยไม่ผ่านช่องทางที่ที่ถูกกฎหมาย
ค่ะ
เอ ไอ ก็จะเป็นตัวตัวหนึ่งที่ที่ช่วยเรานะครับโดยเฉพาะในในส่วนของกล้องวงจรปิดเนี่ยเราก็ใช้ในเรื่องของการตรวจจับใบหน้าสำหรับคนที่มีหมายจับเราก็จะเอาใส่ไปในโปรแกรม
อืม
ซึ่งเขามันก็จะสามารถตรวจพิสูจน์ทราบถ้ามีบุคคลเหล่านี้ผ่าน
ค่ะ
ช่องทางต่างๆนะครับเราก็เอามาช่วยใช้ในการแทนที่เจ้าที่จะเฝ้าดูมันก็จะมีโปรแกรมใช้ เอ ไอ ในการตรวจจับในเซ็นเซอร์ก็เช่นเดียวกันที่เราวางระบบแล้วก็ส่งส่งผ่านมาสมมติเราวางเซ็นเซอร์ไว้ในช่องทางที่ไม่คิดเป็นช่องทางที่ไม่น่าจะมีคนใช้แต่ถ้ามันมีการแจ้งเตือน เอ ไอ ก็จะ alert เข้ามาให้เราเรารับทราบก็จะช่วยแบ่งเบาภาระในการใช้กำลังคน ได้พอสมควร นะครับ แต่ก็ไม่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 ถึงกับเป็นเครื่องมือหลักนะครับเพราะว่าเราก็ต้องใช้คนในการ control การดูแลตรงนี้
ก็เรียกว่ามาเสริมกำลังให้การดูแล
กันมา
พื้นที่ชายแดนมีความรัดกุมมากขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวท่านเองมีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับคำว่าทหารอาชีพคะ
ในส่วนของผมเองเนี่ยในส่วนของคำว่าทหารอาชีพเนี่ย ผมมองว่าในปัจจุบันเนี่ย ด้วยสภาวะที่แปรเปลี่ยนไปในภูมิในในในสถานการณ์โลกในภูมิศาสตร์โลกเองเนี่ยคำว่าทหารอาชีพเนี่ยอย่างแรกเราเราเป็นทหารเราต้องคำนึงถึง หนึ่งก็คือประเทศชาติอธิปไตยเป็นหลัก ความเด็ดขาดในการดูแล ในในพื้นที่ของเราเนี่ยผมก็ได้บอกกำลังพลอยู่ตลอดเวลาว่าในฐานะที่เราเป็นกองกำลังป้องกันชายแดนเนี่ย เราไม่สามารถที่จะยอมให้ตารางนิ้วเดียวหรือ นิดเดียวของประเทศไทยในเขตแดนของประเทศไทยที่จะมีคนเอาพื้นที่ตัวเราตรงนี้ไปหรือไปใช้อันนี้ก็ต้องยืนหยัดยืนหยัดในตรงนี้ในความความเด็ดขาดความแน่วแน่นะครับประเด็นที่สองในการเป็นทหารอาชีพเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ประเด็นที่เราเราเลี่ยงไม่ได้ก็คือการเป็น เหมือนนักการทูต เราเราเราบางครั้งเราก็ต้องใช้การเจรจาการพูดคุยแต่สุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญก็คือผลประโยชน์ของชาติ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับที่ผมมองในความเป็นทหารอาชีพของของของพวกเราณปัจจุบันนะครับในการดูแลรักษาอธิปไตยของประเทศชาติครับ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายอยากจะให้ท่านฝากค่ะในมุมมองของตัวท่านเองในเรื่องของการดูแลภัยความมั่นคงที่เกิดขึ้นรอบด้านของประเทศไทยเราค่ะ
เอ่อประเด็นในความภัยความมั่นคงเนี่ย คือผมมองงี้ครับ ทหารเราเองเนี่ยเราไม่สามารถดูแลได้ทุกเรื่องสิ่งสำคัญก็คือพี่น้องประชาชน นะครับถ้าพี่น้องประชาชนเข้าใจว่าอะไรคือ ความมั่นคงของชาติอะไรคือสิ่งที่ มีผลกระทบ แล้วก็ได้ช่วยกันดูแลช่วยกันสนับสนุน นะครับทหารก็เป็นเป็นลูกหลานของประชาชน นะครับถ้าพี่น้องประชาชนเข้าใจในเรื่องของความมั่นคงแล้วก็พร้อมให้การสนับสนุนกำลังเนี่ยผมก็คิดว่า กำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติงานก็จะมีขวัญและกำลังใจที่ดีนะครับไม่ได้คิดว่าตัวเองทำงานโดยโดดเดี่ยวไม่มีการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้ครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับในวันนี้นะคะ รายการ RTA TALK ของเราก็ได้ความรู้ แล้วก็ได้ประสบการณ์ในเรื่องของการดูแลสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะคะ ที่จะต้องรองรับกับสถานการณ์ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลายาวนานนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านพลตรีอภินันท์แจ่มแจ้งเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้มา ให้เกียรติพูดคุยในรายการขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ